ที่แรกเราก็ละเบาๆก่อนอย่าละให้มันหนักนัก ละแต่เพียงว่าหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนมาท่ามกลางมีการสลายตัวบริสุทธิ์ด้วยว่าเกิดแล้วก็แก่แล้วก็ป่วยแล้วก็ตาย มันตายแน่เราจำได้ว่าตาย แล้วก็มีปัญญาคือว่าสังขารใช้ตัวปัญญาในสังขาร เอาตัวปัญญามาใช้ว่าถ้าเราเกิดมาแล้วเราตายทางที่เราจะไปมีกี่ทางเมื่อตายแล้ว มีอยู่สามทางคือหนึ่ง ไปนรกสู่ทุคติ สองสู่สุคติมีมนุษย์เทวดาหรือพรหม สามนิพพาน เราจะไปทางไหน เป็นนั้นว่าอันดับแรกเราก็ถือกฎสำคัญไว้ก่อนว่าอย่างเลวที่สุดเราก็เป็นเทวดาให้ได้จากมนุษย์แล้วเราไม่ควรจะกลับมาเกิดเป็นคนใหม่ หรือไม่ควรจะไปอบายภูมิ เพราะว่าถ้าเป็นมนุษย์แล้วกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรก กว่าจะมาเป็นคนก็ต้องผ่านความเป็นเปรตผ่านไปความเป็นอสุรกายผ่านการเป็นสัตว์เดรัจฉานก็แย่ นี่ว่านับเป็นแสนกัปกว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้เสวยทุกขเวทนาอย่างนั้นไม่ดี อาการอย่างนั้นที่จะเป็นได้เพราะอะไรเพราะเราไม่มีศีลห้าเป็นสำคัญ เราขาดทานบารมีเราขาดพรหมวิหารสี่ ฉะนั้นเราก็หาทางป้องกัน พระองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสอนให้เราเป็นคนมีศีล เราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์เพื่อป้องกันอบายภูมิ เราจะมีทานการบริจาคเป็นการปลูกเมตตาความรักเพื่อความสุขของบุคคลอื่น เพื่อหวังความเป็นมิตรเพื่อหวังความอยู่เป็นสุขร่วมกัน แล้วก็เราจะมีพรหมวิหารสี่คือเมตตาความรักในคนและสัตว์ กรุณาความสงสารในคนและสัตว์อยู่เป็นปกติจะไม่เป็นศัตรูกับใคร อารมณ์ใจจะเป็นสุขเราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อใครได้ดีพอยินดีด้วย ช่วยความดีของเขาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อกรรมอันใดเข้ามาถึงเราเกินที่จะเกื้อกูลเกินที่จะแก้ไขได้เราจะไม่ดิ้นรนเราจะวางเฉย ยอมรับนับถือกฎของกรรม เป็นนั้นว่านั้นนอกจากนั้น เราก็ยอมรับนับถือคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ อย่างนี้เรียกว่าทรงความดีแบบเบาๆรวมความสั้นๆว่าเราคิดถึงความตายไว้เป็นปกติว่าเราต้องตายแน่ แต่การตายคราวนี้เราไม่ยอมขาดทุนไม่ยอมไปอบายภูมิทั้งสี่ ถ้าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีไม่ใช่มนุษย์แบบที่เราเป็นอยู่ หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นเทวดาหรือพรหม แล้วก็ยอมรับนับถือก็โดยใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมความดีของพระสงฆ์ ทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ และมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ คิดว่าความสุขสูงสุดคือพระนิพพานเราต้องการ จะทำอะไรทุกอย่างเราหวังนิพพานอย่างเดียวไม่ต้องการผลตอบแทนในโลกปัจจุบัน ถ้าอารมณ์จิตของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทรงอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าเราเปลื้องขันธ์ห้าคืออุปาทานได้แบบเบาๆยังเปลื้องได้ไม่มากแต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอันดับนี้เป็นพระโสดาบัน ในเมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วการเกิดเป็นมนุษย์ก็มีกี่ชาติแล้วก็ไปนิพพาน ถ้าทรงอารมณ์นี้ได้แล้วจงอย่าเพิ่งพอในความดี พิจารณาขันธ์ห้านี้นั่นแหละ ว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา ขันธ์ห้ามันเป็นเรือนร่างที่ตัณหาสร้างขึ้นโดยอำนาจของธาตุสี่ แล้วก็มีวิญญาณธาตุเข้ามาผสม แล้วก็มันจะต้องสลายตัวไปในที่สุด ขันธ์ห้าเต็มไปด้วยความสกปรกขันธ์ห้าเต็มไปด้วยความโสโครกไม่เป็นของที่น่ารัก มีสภาพเหมือนซากศพตัดอารมณ์รักในขันธ์ห้าเสียหมดในด้านกามารมณ์ แล้วอบรมกำลังใจด้วยอำนาจพรหมวิหารสี่ กำลังใจของเรานี้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งหมด เราจะมีความรักในเพื่อนมนุษย์และสัตว์ เราจะมีความเมตตาสงสารกรุณาเพื่อนมนุษย์และสัตว์ นั่นเราจะให้อภัยแต่ความชั่วที่บุคคลอื่นกระทำเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ก็บวกกับมีความรู้สึกว่าในเมื่อร่างกายของเราจะพังแล้วที่เขาทำให้เราไม่พอใจนั่นความจริงเขาทำกับขันธ์ห้าไม่ได้ทำกับเราคือจิต เมื่อขันธ์ห้ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเขาจะด่าขันธ์ห้ามันก็เป็นเรื่องของขันธ์ห้าจิตไม่เกี่ยว เขาจะนินทาขันธ์ห้ามันก็เป็นเรื่องของขันธ์ห้าจิตไม่เกี่ยว เป็นอันว่าอารมณ์ของเรานี้ตัดความโกรธเสียได้ด้วยอำนาจพรหมวิหารสี่ และอาศัยที่คิดว่าขันธ์ห้าไม่ทรงตัวเป็นสำคัญ และตัดกามารมณ์เสียได้คือรูปเวทนารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่ทำให้เกิดกามารมณ์มีอารมณ์แห่งความใคร่ในเพศเสียได้ด้วยอำนาจ อสุภสัญญาตามที่กล่าวมาแล้วเห็นว่ามันไม่งาม ถ้าอารมณ์จิตทรงตัวแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าท่านผู้นั้นเป็นพระอนาคามี นี่เราค่อยๆตัดไปแบบนี้มันก็เป็นของไม่ยาก เมื่อเป็นพระอนาคามีแล้ว การเกิดตายจากความเป็นคนก็เป็นเทวดาหรือพรหม ที่ต้องกลับมาลำบากในความเป็นมนุษย์อีกมันไม่มีเพราะว่าเราจะนิพพานบนเทวดาหรือพรหม ถ้าจิตเข้าถึงความเป็นพระอนาคามีเพียงเท่านี้ชื่อว่าช้างตัวใหญ่เราล้มลงไปเสียได้แล้ว เหลือแต่อารมณ์เล็กๆที่เรียกกันว่าเป็นอุปนิสัย เป็นอนุสัยคือตัวที่เนื่องอยู่ในใจ นั่นก็คือหนึ่ง เราไม่หลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌานและรูปฌานว่าเป็นของวิเศษ แต่ว่าเราจะเกาะมันไว้เป็นกำลังเพื่อห้ำหั่นกิเลสตัวเล็กๆที่เหลืออยู่ให้สิ้นไป ความดีเหนือรูปฌานและรูปฌานยังมีอยู่ รายการต่อไปมานะความถือตัวถือตน ว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาจะไม่มีในจิตของเรา เราถือว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีฐานะหรือความรู้ต่างกันเพียงใดก็ตาม ทุกคนก็มีขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารเหมือนกันมีอาการ32เหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน ตัดความถือตัวถือตนระหว่างคนกับคนและระหว่างคนกับสัตว์เสีย ถือว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเราสามารถจะเป็นเพื่อนกับคนเลวก็ได้เราสามารถจะเป็นเพื่อนกับสัตว์เดรัจฉานก็ได้ โดยอาศัยจิตที่เต็มไปด้วยความเมตตาปราณี แล้วเราก็จะตัดอุทธัจจะคืออารมณ์ฟุ้งนิดหนึ่งคือในฐานะที่เป็นพระอนาคามี บางทีจะมีอารมณ์ขี้เกียจขึ้นมานิดหนึ่งว่าเราพักแค่นี้ก็พอ ตายจากความเป็นคนแล้วเราเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็นิพพานบนนั้น แล้วก็วางภาระเสียเราตัดความขี้เกียจตรงนี้เสียว่าในเมื่อไหนๆก็ทำได้มันถึงแค่นี้แล้ว ก็ไม่ควรจะไปพักแค่เทวดาหรือพรหมมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ต้องการพระนิพพานเป็นจุดหมายปลายทาง แล้วในที่สุดก็ตัดอวิชชาคือเห็นว่าร่างกายที่เกิดมามีสภาวะเต็มไปด้วยความทุกข์ ที่มันทุกข์ได้ก็เพราะอาศัยตัณหา คือกามฉันทะ ได้แก่รูปราคะและอรูปราคะ คือหมายความว่าเราตัดความพอใจในรูปฌานและอรูปฌาน และตัดความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกเสียมีความพอใจจุดเดียวคือพระนิพพาน เห็นว่าเทวดาและพรหมเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุข ราคะตัดความกำหนัดยินดีในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก เห็นว่าเป็นดินแดนที่ยังเจือไปด้วยความทุกข์หาความสุขไม่ได้อารมณ์เรามีความหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน และก็ไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดไม่ยึดถือร่างกายของเราไม่ยึดถือร่างกายของบุคคลอื่น ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าในโลกทั้งหมดนี้เราไม่ต้องการมัน แม้แต่ร่างกายอันนี้เราก็ไม่ต้องการมันจะพังเมื่อไรก็เชิญ ถ้าอารมณ์ใจของบรรดาท่านทั้งหลาย ทำได้อย่างนี้ทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวว่าตัดอุปาทานขันธ์เสียได้ เป็นอันว่ากำลังใจของท่านจบกิจในพุทธศาสนา